น่ะนะแหละ
เออบ้านเขาก็คือเดียวกับบ้านเฮา
เอาละเด้อนี่ ไม่รู้หิวโซมาจากไหนนะคะนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมูขนาดเลยกองนะโหตะขวัญกองเธอระบุญเอ้ยกองฉันกับหมู
มีของเจ้ามันยังงามอยู่
เนี่ยค่ะ
กองอันกองอียังงาม
หิวโซอันนี้คือไข่ดาวนะคะ เมื่อเช้านี้คือเราทอดเหลือตั้งแต่ทำกับแจ๊ดแล้วล่ะ ไม่รู้หิวโซมาจากไหน
ไม่ได้ไลฟ์สดเลยเนาะ
สองฟองไม่ทำคลิป
ไว้เห็นนึกว่าไลฟ์สดเธอวะ
แม่แบมให้แกฟองหนึ่งแกกินไม่อิ่ม
ของแม่แบมนะคะคือเอามาให้แม่แบม
กินอ้วน เอาแต่ข้าวเอาไข่ให้แกเสีย
เอ็ดอัน
แเราเป็นพรีเซนเตอร์
เพราะหรือว่า อันนั้นละมุดแล้วว่าเราซื้อบ้าน
ใครสนใจจะสั่งข้าวกล่อง
ใครสนใจจะสั่งเพราะหรือว่าจะเลี้ยงพวกส้มสั่งได้นะคะนี่หิวข้าวค่ะไปคนแบบคนจนผู้ยิ่งใหญ่ค่ะแบบ ไปเหยียบหญ้ามา
เหนื่อยดิ
เหนื่อยหากินบ้านนู้นหากินบ้านนี้ลงนี่ได้บ้านผู้ใหญ่บ้าน
<laughs>
ที่แรกว่าจะพ้นแล้วเพราะว่าอยู่บ้านแม่น้องก็ได้ไข่ดาวก็เลยแลนมาผี
นะ
มาเห็นไข่ดาวก็
อร่อยเหมือนกัน
ถ้าแหนมได้ไข่ดาว 60ค่ะหน่วยละ5
เนี่ยจม
บาทเอง
ฟองละ 10 บาทนะคะ
ฟองละ10 บาท
ถ้ากะเพรา
เอาเตรียมมันก่อน ไม่เตรียมมันก่อน5 หรือ 10
10 บาทถ้าตามร้านน่ะบวกไปอีก10 บาทนะไข่ดาวหนึ่งฟองน่ะ
ข้าวกล่องนะเดี๋ยวนี้นะกล่องละเท่าไหร่แล้วยาย
50ถ้าไข่ดาวก็60
เออ
ฮัลโหลอันก๋วยเตี๋ยวอีไผ่ไม่ได้ขายบ่
อืม ไม่
แต่
มันทำร้านยัง
โอ้เยอะเดี๋ยวเฮ้ย
มันขายอยู่บ่
ไม่เสร็จ
โอ้ยกินไปเถอะนะได้คนเอเธอกินดีป่านนี้ล่ะ
มีเยอะ ผม
มีเยอะ ป้าก็หอดเด็กน้อยกินเพราะไข่แดงว่ะกะเพราหมู
ชุบเจ้าผักกะเพราบ่
แม่นกะเพราหมูอร่อยมากเลยอ่ะ
แซ่บมาก
นึกว่าผ้าดีขอบคุณ FC ท่านใดนะคะสนใจจะทำ คืออะไรวะ
ลงทานเลี้ยงเจ้าบ่
ขนมจีนโรงทานเลี้ยงส้มนะคะแต่เน้นตีนเยอะๆนะคะตีนคนไม่เอาขอเอาตีนไก่ ก็ผ่านแม่แพมได้เลยนะคะยินดีต้อนรับยิน้ดีรับนะคะไม่ปฏิเสธค่ะ
โอ เอากิน
ก็จ้องต้องไว้ลองจ้องในแบบแน่
ไม่จะจ้องเธอนี่แหละ
ก็เธอกินเนาะ เฮ้ยบ่ายโมงแล้วไปส่งฉันด้วยเด้อเล่นก่อนคุณยายว่าไปมีคนยังมีเยอะไป
ไปดินจิเลย
กินข้าวนะคะไม่รู้มาจากไหนอันนี้เราเพิ่งกลับมาจาก
ไม่ฉันจะไปลงย่านา
แต่กลับมานานแล้วล่ะอบรมนะคะอบรมเอาข้าวกล่องไปส่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอบรมการพัฒนา
อบรม
เมื่อเช้าเป็นอันเสร็จพิธี
แบตเมิด
ครึ่งวันนะคะ แล้วก็ข้าวกล่องแจกเรียบร้อยนะคะ อร่อยมาก มีกะเพราหมูไข่ดาว
เพื่อสั่งนี่นะ
ใครที่ไป วันนี้ก็จะได้รับประทานกะเพราหมูไข่ดาวแสนอร่อย ดูทำหน้านะคะ
ถ้าไม่หิวน่ะ
ถ้าแบบนี้นี่ต่อไปก็อย่าหวังว่าจะได้กิน นะ
บ้านก็ก่อนนะห้างานจะงง
2:30
2:30
สมมติคือว่า
อย่าบอกนะว่าเธอยังไม่ตื่น
ออกแล้วก็กำลัง ไปมุกแล้ว
นี่นะคะบรรยากาศ ไปเอสเพอร์มุก
โอ้ยไปน้ำยิ้ม
ไปทำงานบ่ไปทำงานโรงพยาบาลบ่
อียิ้มไปรับพี่สะใภ้มัน
โอ้
คนละคนนะจ๊ะ
ยิ้มมีแมนนิมเนาะ
ยิ้ม นิ่มนะเป็นพยาบาลเอาพี่สะใภ้
เนี่ยค่ะ บรรยากาศแสนจะเงียบนะคะบ้านป่า
บรรยากาศดีเด้อภูเขาล้อมรอบ
โอ้ยอิ่มเหยเยอะเปล่าแล้ว
อันนี้ยายแบมนะคะเอาสัมภาษณ์ยายแบมนี่แหละเพิ่งมาจากไปอบรม
อะไรคะ
จะมืดมาก เป็นยังไงบ้างได้ความรู้เยอะแยะไหมวันนี้
ค่ะได้ความรู้เยอะแยะ
ช่วย เลี้ยงแคบหมูพี่หน่อย
เพราะว่าคุณหมอเขามาอบรมเรื่องไอ้นั่นไง
น้ำจากบ้านนี่
เรียกว่าอะไรนะ
สุขาภิบาลเกี่ยวกับอะไรคุณหมอพูดเกี่ยวกับอะไร
สุขาภิบาลเบื้องต้น เกี่ยวกับ ขยะ แบบเก็บขยะให้เป็นระเบียบเนาะบางคนก็ไม่รู้ไง มาแนะนำเกี่ยวกับขยะแล้วก็แบบอยู่ภายในหมู่บ้านนะรักษาความสะอาด
กล้องที่สวยอะงามสวยเลย
ด้วยวิธีเก็บขยะขยะสีนั้นสีนี้แยกขยะอะไรประมาณนี้เนาะทำความสะอาดด้วยเพราะว่า
อ๋อ
เราไปอบรมเราก็ได้ความรู้นะแต่ก่อนนะเราไม่รู้ว่าขยะอันนี้ทำยังไงขยะอันนี้แบบไหนอะนะแกก็แนะนำขยะที่ย่อยสลายยากขยะที่เป็นอันตรายเนาะ
เบิ่งเห็นเฮาไปทักมันทักหลายคน
ขยะที่เป็นแบบ
ฮะ
ไม่เฮาไปทักมันทักหลายคนมัน
อะไรอะ เป็นปุ๋ยเนาะ
โอ้โหไปโอ้ยแหละ
ไม่ว้าว
กันแหละลิงอายเขากันมีได้ทักเขาแหละ
นั่นแหละเนาะ
มีความรู้เยอะแยะค่ะ
อ๋อนุ่นเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกันนะป่ะ
ปีก่อนๆก็จะเป็นเกี่ยวกับ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนาะ
เออตอนนั้นปีที่แล้วเนี่ยพยาบาลเบื้องต้นเราก็ได้ความรู้ว่า
เวลามีดบาด
อันนี้นะแม่แบมได้กับตัวเองนะไปอบรมกับคุณหมอ ขาอันนี้เนี่ยข้อเท้าแม่แบมพลิกนะยายแพมฉันตกหินนะ
เออ
ฉันก็เลยตกใจลุกไม่ได้แล้วบังเอิญมีน้ำแข็งฉันเอาน้ำแข็งผูกมันก็เลยไม่บวม
เดี๋ยวสับ
แล้วก็ได้ความรู้เหมือน
อืม
คืนมาแล้วกันแล้ว
กันเนาะเราก็มีความรู้ติดตัวว่าเออฉันเคย
ใช่
หายไปมาแล้วบอล
อบรม ฉันเคย
เป็นความ
มาเอากล้องมาคนแล้ว
อบรม
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนาะ
มันต้องเกาะ
บางคนเนี่ยเอายาหม่องอะไรมาทาคุณหมอบอกว่าไม่ให้เอาน้ำแข็ง
โอ้ยไผ่
โอ้
เป็นแผลก็ตามให้เอาน้ำแข็งมาใส่เลยแผลเราฟกช้ำอะไรนะเอา
เฮือนอีนิ่ม
มาไม่ได้ฟังมันบอกว่าฟ้ามาว่ะ
น้ำแข็งมาประคบ มันก็เลยไม่บวมเอาน้ำแข็งประคบเสร็จแล้ว
มันอันนั้นใดมันไป
พอนั่น
แสง
เฮือเขาอันหมอ
แล้วเราก็
แสงจะเยอะนะคะอันนี้คืออยู่บ้านผู้ใหญ่นะคะตอนนี้ผู้ใหญ่นี่ไปแล้วไปหยอดน้ำกรด
นิ่ม กินมันมัน
เราเฝ้าบ้าน
แล้ว เราเฝ้าบ้านให้ผู้ใหญ่นะคะอยู่กับปุ้ย
แต่เรา ซอยมันอี
นี่แหละค่ะอันนี้ก็หลังจากกินไข่ดาวแล้วจะกลับแล้วล่ะนี่
กินขนมต่อ
จะไปส่งแม่แบม
อีนิ่มน่ะอีดูมัน
อันฉันทำคลิปอยู่นั่นนี่
บอก
กินขนมต่ออยู่นะคะ
เนี่ยค่ะผู้ช่วย
ใจมันอยากให้เลี้ยงแต่เผอิญไอ้นี่ก็ไปขูดเลือขูดแม่น้องมาต้องเอาเงินไปทอน
หาเงินอยู่ บางแน่มาข่มขู่เธอเลี้ยงนะบางแน่เงินพอดับเหรียญบาทโอ้ยอีดูคนนี้นี่นะ อีดูคนนี้นี่บางแน่
แบงค์ร้อยมึงเอาไว้เถอะแจ๊ด
ฮะลูกไปโรงเรียน เจ้ากะ
เอ็ดมึง
ไม่ใช่ตัวคนเดียว
มันทำเป็นขวานฟ้าหน้าดำใส่ส้ม
ดูนะคะมาลบมาเลียวเอานะ
มาลบมาเลี้ยวกินบางแน่เอาเงินเอาไว้ให้ลูกไปโรงเรียนบางแน่ได้เท่านี้ละรับจ้างได้นี่ก็ดี
มาข่มขู่ เธอ
พรุ่งนี้เราก็ไปรับจ้าง
ไปรับจ้างสิ
รับจ้างเลยนี่ก็ดีเธอ
ไปรับจ้างใส่ปุ๋ยแม่แพมกับพรุ่งนี้
เออ
ไม่รู้ว่าการรับจ้างบ้านกกอกกับกกตูมมันจะเหมือนกันหรือเปล่าขนาดเวลาออกเขายังออก8:30แต่บ้านพวกส้มจะ9 โมง
เลิกกี่โมงอะนะ
แล้วแต่อารมณ์และทรงผม
แล้วแต่อารมณ์ของคนรับจ้างหรือว่าเจ้าของสวน
เจ้าของศูนย์
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร9
มืด
โมงก็ได้18 นาฬิกาก็พามา
บุญมาน่ะจะเป็นคนที่แบบว่าขอเบิกก่อนเพราะว่าเราจะมอดูแล้วคนนายจ้างน่ะจะเป็นแบบไหนเผื่อมันเอาเราไปดึก
จะได้กลับมาได้เงินแล้วก็กลับ
ถ้าเบิกก่อนถ้าเบิกก่อนแล้วนี่คือได้เงินแล้วอยากกลับตอนไหนก็กลับแม่นบอก
ว้ายอีบุญแห้งที่ทางเอ็ก
โอ้ถ้าอย่างนั้นเธอก็อย่าหวังว่าฉันจะให้เบิกก่อน
แต่มีแต่เบิกก่อน
พอแล้วบอกว่า
ตอนที่เรายังไม่จ่ายค่าแรงเขาคือเราเป็นนายเขาแต่
เพื่อ
พอเราจ่ายปุ๊บเขาเป็นนายเราทันที
อย่าพูดอะไรที่ผิดใจนะ
เขาต้องเงาะ เอ้ยโม่เหอะแล้ว
กลับบ้านทันที
จะได้เงินแล้ว
จับคู่โม่ แม่แพ้มจะระบอกตอบแบบกูมีใจตายจับนี่แหละ
ก็จะกลับบ้าน
ตอนนั้นน่ะจ้างเสือบอม จ้างเสือบอมหมอไป10:30
โอ้
หัวเราะว่า แนวเลอนั่นนะคือมาสายแท้แต่ว่ามาสาย มาสายแล้วเหรอเฮอเอ็นเอาเลอเหมือนว่ามีเฮอเอ็นเอาเลอแค่เธอหน้ากะกันไม่จ้างเท่าอีตัวก็ว่า
เนอะ
เออ
<laughs> เพราะบ้านเราเอาเงินคืนเท่ากันเลยไม่ได้อันเท่ากันแล้วล่ะ
เพื่อว่ะ
ว่าบอ
ไฟบังคับแล้ว
น้องเจ้าบีนี่ล่ะเออเอาเงินไปเรียบร้อยแล้ว
ไฟบังคับแล้วเนาะยาย
เจ้าต้อยเอ้ยเจ้าบอมเอ้ยนี่นะไปรุ่น10 นาฬิกาอย่า
อย่าจ่ายก่อน
แต่ไปกับของกระแหลกนะสบายจนเกรงใจมัน
ใจก้น อันนั้นก็แหลกนะคะอันนี้ก็แหลม
โอ้ไปของกระแหลกนะบุญมาจนอาย จนเชิญเจ้าของไร่นะออก
คือบุญมาเป็นคนพาเจ้าของสวนทำ
ทุ <laughs> จนแบบเราเป็นคนที่แบบว่าชอบให้แบบ จนเราเป็นคนที่แบบว่าไอ้ชวนเจ้าของไร่อ่ะพาพักอันนี้คือ เจ้าของไร่เขาพาพักแล้วทีนี้ได้มากินข้าว10 โมงออกบ่ายโมงบ่ายหนูพากันไปหนูสู้กันลึกอายเดี๋ยวหลังจากนั้นบุญมาไม่อยากมารับจ้างกระแหลกเลย
เออ
มันสบายเกิน
สบายเกินแล้วเกรงใจ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เธอจะรู้ว่า ความไม่สบายเป็นยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเบิกเงินทีหลังมาเบิกเงินก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ฮอด8 นาทีแล้วค่ะเอาซ้ำนี้ละค่ะสวัสดีค่ะ
เว้ย